เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฮะ
โอเคไม่ต้องรีบมือเพื่อน
มือ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีพี่เพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนบนทอนด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เป็นเวลาช่วงเช้าๆนะผมวันนี้ครับ ผมก็ อยู่กับอาจารย์ดิ่งครับผมก็ครับ
สวัสดีครับ
กำลังทานข้าวนะครับ อาจารย์วันนี้ได้อะไรมาครับ
ปลา
ปลาปลา ห้อยพระอะไรมาอาจารย์วันนี้
ทวด
มาดูพระกับอาจารย์ดิ่งครับหลวงปู่ทวด ไหน
หมดตั้งแต่ยังไม่สว่าง
นี่เหรอ วัดประสาทไหม อ่า พอดี อาจารย์วิทย์ ไปวัดระฆังมานะวัดระฆังมาเนี่ย ได้สมเด็จวัดระฆัง องค์ละร้อยเอง
เดี๋ยวมันจะไปสักอะไรนะ สักอะไรนะสักสาย
เดี๋ยวไปตามหาอาจารย์วิทย์ก่อน เออเนี่ยมีมีสององค์เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดู
เอาดูดู
นะ
ข่าวเมื่อเช้า
อาจารย์ ครับเดี๋ยว ไปถาม พ่อค้าแม่ค้านะครับผม พนักงานครับ ตอนนี้ตลาดคึกคักนะครับผมมันเวลาช่วงเช้าๆ ว่าเขาห้อยพระอะไรนะครับ สวัสดีครับพี่แปม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขายดีไหม
สวัสดีครับ
ขายดีครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> พี่แปม ห้อยพระอะไรครับเด่นๆเลยเนี่ย
เสวรีครับ
พระศิวลีเหรอ
ครับ เสวรี
วัดไหน
เอ่อนั่นมากับเพื่อนอีกทีนะครับ เช่ามาจากเพื่อนอีกทีหนึ่ง
ค้าขายนะ
ครับเสวรีมีกินมีใช้ไม่อดครับค้าขาย
เอาไปค้าขาย อ๋อ ใคร
ร่ำรวยครับ
ชอบ องค์นี้ชอบเลยนะบูชา
ใช่ครับองค์ใหญ่
แต่พี่ห้อย หลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
ปู่ตาไฟ ปู่ฤาษีตาไฟ
ที่ไหน
อ๋อ ของศิษย์อาจารย์มน
จันม้วน
องค์มะเดื่อนครถม
คารวาสใช่ไหม
อะ
คารวาสบอก
คารวาส
ขายอะไรครับนี่
ไข่เจียวครับ
ไข่เจียว
ไข่เจียวกับไก่ทอดครับ
อ๋อ นี่ครับแม่ค้า สวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขายดีไหม
ขายได้
ขายได้เรื่อย อ๋อไม่ดีเลยนี่นี่มีส้มครับมีส้มสตรอเบอรี่
นะเปลี่ยนที่แขนบอกว่า
จะไปดูนั่งกับจานดิ่งต่อนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ขายเหมือนกันครับ พี่นี่ขายอะไรครับ
ขายเก้าอี้ค่ะ
เก้าอี้ครับ ติ๊กเล็กเท่าไหร่
รับสักตัวไหมคะ
อะไรนะ
รับสักตัวไหมคะ
อันเดียวเดียวหักนั่งเราหัก
ของป๋าอย่าหานุกยังไม่มี
อ่า อ๋อสวย ไอตัวตัวตัวเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่สี่ห้าใช่ไหม
ต้องบอกว่าของเด็กนะคะ
อ๋อ
ห้าบาทสนใจไหมคะ
เฮ้ยไปนั่งได้นะ
อ่า
เขียวสวย
สวยสวยครับ
ชมพูหมดแล้ว
นี่ก็แม่ค้าผลไม้นะครับผมนี่บรรยากาศ เช้าๆนะครับผมก็คือ อ่าที่โรงงานก็ให้ มาพนักงานนะมีรายได้เสริมนะครับผมเอาสินค้านะครับมามาขายนะครับ เอามาขายหารายได้เสริมนะครับผมก็ขายในเวลาช่วงก่อนเริ่มงานนะครับผม เดี๋ยวมาดูผ้ากับจานดิงก่อน นี่จาน อ่ะ ของจานวิทย์ สององค์องค์ละองค์ละร้อยนะอืมอืมก็ว่าจะไปสักวันอยู่แต่ยังไม่หาหาเวลา เวลาว่างก่อน สวย อืม นะเป็น สมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์ร้อยยี่สิบสองปีนะครับผม ออก เมื่อยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับนี่ครับเจ้าของพระสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
อ๋อไม่ได้เจอกันนานนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ถามถึงอาจารย์นี่อาจารย์ไปเอาพระมาสององค์ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับผม
องค์ เท่าไหร่นะ
ก็คืออ่าร่วมทำบุญกับอ่าที่วัดร้อยหนึ่ง
อ่าอ่า
ร้อยหนึ่งก็จะมีอยู่สี่พิมพ์
สี่พิมพ์ใช่ไหม
ครับผมก็จะมีพิมพ์คะแนนแล้วก็พิมพ์พิมพ์นี้แล้วก็มีพิมพ์พระจันทร์โตอีกสองพิมพ์ เป็นรูปพระจันทร์โตนั่ง
อ๋อจะเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับผม
โอ้
แต่ก็เลือกเอาเอาสององค์นี้เพราะว่า น่ารักดีสวยดี
พิมพ์พิมพ์พิมพ์เกศบัวตูมหรือเปล่า
<laughs> ตัวนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่
ตัวตัวนี้เจ็ดโบตัวของผมไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ครับผม
อ่าแล้วที่ที่ไปตอนนั้น สองสามปีที่แล้วอ่ะ ที่เป็นแตกแรงงานเนื้อเหลืองเนี่ยไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วครับผมไม่มีแล้วนะ
ร้านนั้นก็ร้านนั้นก็ไม่อยู่เลย
ไม่อยู่ครับผม
อ๋อเหลือเหลือเฉพาะ แบบนี้
ใช่ใช่ครับผม
เนี่ยขอโชว์หน่อย นี่ครับ องค์ละร้อยข้างข้างหลังอาจารย์ ข้างหลังก็เป็นอ๋อรูป นี่ครับระฆัง คังคว่ำนะครับผมเป็นตายางนะก็เป็นแบบนี้นะ
ใช่ครับผม
ได้ถามเจ้าที่ไหมทำไมถึงพระถึง ถึงเพิ่งออกมา
ไม่ ไม่ไม่ได้ถามเพราะว่าที่ที่ไม่ได้ถามเพราะว่า ก็คือวันวันนั้นที่ไปมีคนทำบุญเยอะก็เลยไม่ไม่ได้เข้าไปแบบว่าเข้าไปลึกเข้าไปหาหลวงพ่อได้
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงเข้าไปสักวันนะ องค์ละร้อยเผื่อ
ใช่ครับผม
เผื่อ เช่ามา เผื่อ เอฟ ซี เอาวันวันวันนั้นที่ไปแผงพี่สับรถได้พระ
ครับผม
ทำไอ้พระแก้วมรกต นี่เอาเอามาให้ดู
ครับผม
ก็ ก่อนหน้านี้ก็คือได้ฝันว่าได้ได้พระแก้วมรกตนั่นแหละเขาส่งเขาส่งมาให้ทางไปรษณีย์นะ
ครับผม อืม
อืมแต่ไม่คิดว่าจะได้องค์พระฟรีแบบนี้ ก็คือได้นี่หลวงพ่อกลวยปลุกเสกด้วยนะ หลวงพ่อกลวยปลุกเสกในปีหนึ่งแปด เนี่ย พระแก้วมรกต ฝันว่าได้พระพระแก้วมรกตอยู่บนหิ้งพระแล้วก็อะไรไปหลายครั้งอ่ะ แล้ววันนี้ห้อยอะไรมา
เหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิมใช่ไหม เออ สุดยอดเหมือนเดิม เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปสักวันเนี่ยนะ
ครับผมครับผม
เออ อ๋อนี่ข้างหลัง เก้ายอด เก้ายอดจานเก้ายอด <laughs> เป็นไงบ้างจาน สวยไหม
เนื้อแห้ง
อ่าปีหนึ่งแปดอืมพระพิธีอ่าพระพิธีจตุรพรชัยปีหนึ่งแปดที่มีรวมพระเกจิ เก้าเก้าองค์ นะครับนี่ครับสวยดีครับผม ยังไม่ได้ไปเลี่ยมนะครับ ไปบูขึ้นคอนะฮะเนี่ย เดี๋ยวก็จะคงไปสักวันนะฮะไป ดูสมเด็จวัดระฆังไปไปเช่าไปบูชา ครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมกับจารย์วิทย์ครับผมจารย์ดิ่งนะครับ ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ